สลัดกับเส้นผมมันไม่เคยเข้ากันได้เลย แค่ขยับหัวเบาๆทรงผมของคุณก็เสร็จเรียบร้อยแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีผมยาวเฟี้ยว หูยผู้ชายคนนั้นหล่อจัง ว้าย คุณเจ็บหรือเปล่าครับโอ๊ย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 หนุ่มคนนั้นนี่นา โอ๊ยเจ็บมากเลยค่ะเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองครับไม่เป็นไรนะครับ นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากในการอ่อยผู้ <laughs> ยิ่งผมเยอะปัญหาก็ยิ่งแยะน้ำชาที่มีเส้นผมมันไม่ใช่เครื่องดื่มที่ดีเลย คือว่า ฉันกำลังรอหนุ่มที่ perfect อยู่น่ะ <coughs> คนนี้ยังไงล่ะคนที่ใช่ของฉันกับผมที่ยาวสะสวย อุ๊ยฉันว่าฉันรอต่อไปดีกว่า ผมของฉันเข้าไปพันในสว่านแล้วอะอย่างน้อยๆรูปมันก็ไปอยู่บนกำแพงแล้วอะนะ โอ้ย เริ่มหนาวแล้วแฮะฉันจะต้องใส่แจ็คเก็ตแล้วล่ะ แต่บางครั้งผมยาวๆก็ทำให้เข้าใจผิดได้ โอ้โหเธอมีหางด้วยแฮะนี่มองอะไรน่ะก็ผมของผู้หญิงคนนั้นไง ผมยาวๆน่ะมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะทำอะไรน่ะไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเธอน่าจะตาฝาดมั้ง นั่นอะไรน่ะฮอลลี่ทำไมเธอถึงมีเส้นผมอยู่บนตัวล่ะดูยังไงยังไงก็ไม่ใช่ผมของเธอแน่นอนเพราะว่ามันสั้นเกินไปเธอไปกอดใครมาหึ หรือว่าผู้ชายคนนั้นใช่ปะบอกมาเลยนะพูดอะไรของเธอเนี่ยฉันจะไปกอดเขาได้ยังไงนี่มันผมของเพนนี่เพื่อนของฉันต่างหากล่ะ เธอก็อยู่นี่ไงเอ้าเจ็บจังเห็นหรือยังล่ะอ้อเข้าใจแล้วขอโทษด้วยนะที่สงสัยเธอน่ะ บางทีเราก็รับมือกับเพื่อนที่ผมยาวได้ยากเสียเหลือเกิน หยุดเดินก่อนตรงนี้มันสวยจังเลยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะอือฮึได้อยู่แล้วมาฉันพร้อมละโอ้โหว้าวฉันไม่อยากจะรู้แฮะว่าเขากำมาฮิตรักแร้ขนดกกันอีกแล้วเหรอ แหมเธอนี่ถ่ายรูปไม่เป็นชัวร์เลยนี่มันผมของฉันในมุมประหลาดประหลาดตั้งหากล่ะ ฉันจะต้องเป่าผมให้แห้งซะหน่อยเครื่องเป่าผมอยู่ไหนนะว้าวฉันคือดาราดังฉันขับรถเปิดประทุนและตอนนี้ฉันกำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอโอ้โอ้โอ้ลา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 ว้ายตายแล้วรู้อย่างนี้ฉันหวีผมดีกว่าตอนนี้หัวของฉันกระเซาะกระเซิงไปหมดเลย คุณจำเป็นจะต้องแปลงโฉมอย่างเร่งด่วนอย่างนั้นเหรองั้นก็ใช้ผมของคุณสิ อ่าฮะใช่ฉันเห็นด้วยเต็มที่เลยเฮ้ระวังบางครั้งผมพัดเบาๆก็สามารถทำลายทรงผมของคุณในทันทีและตลอดไป
ฮอลลี่ที่รัก ผมมาแล้ว
ผู้ชายที่กำลังจีบแฟนฉันมันเป็นใคร เฮ้นายน่ะอุ๊ย
เขินจัง
นี่ผมให้คุณ เอาเกิดอะไรขึ้นแล้วดอกไม้ของฉันล่ะ นี่กุหลาบของเธอจ้ะที่รัก แล้วก็ของฉันเองหนึ่งดอก <laughs> ฉันละเบื่อทรงผมสั้นๆนี้จัง ฉันอยากจะได้ผมยาวๆหนาๆแต่ว่าฉันจะทำให้ความฝันเป็นจริงขึ้นมาได้ยังไงล่ะ อ๋อนึกออกแล้ว ฉันมีผมต่ออยู่นี่นา เรียบร้อยแล้ว <laughs> ทรงผมนี่สุดยอดไปเลย เธอสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยจ้าที่รัก
อ้าวว่าไงจ๊ะที่รักทำอะไรอยู่เหรอ
แม่ลูกรักนี่ลูกทำทรงผมใหม่เหรอจ๊ะมันก็เหมาะกับลูกดีนะลูกดูเหมือนแม่ตอนสาวๆเป๊ะเลย <laughs> ดูสิเหมือนกันอย่างกับแก่น่ะว่ามะ <laughs> หนูดูเป็นแบบนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทาง ผมทรงนี้ใช้เวลาทำตั้งครึ่งค่อนวันเชียวนาน่ารักจัง ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะ แม้แต่คุณแม่ของฉันก็ยังเคยไว้ผมยาวไม่ไหวแล้วฉันรับไม่ได้ ฉันจะต้องทำให้ผมยาวขึ้นเดี๋ยวนี้เลย อุ๊ยแต่ฉันอ่านเจอบนอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเราต้องโรยพริกไทยบนหัวไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยเดี๋ยวฉันจะถูๆให้มันซึมเข้าไปแล้วกันยาวสักทีสิขอร้องละ เอ๊ะมันยาวหรือยังนะไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย เห็นที่ฉันจะต้องพึ่งไสยศาสตร์ซะแล้วหรอมั้งแม่หมอรู้แค่เทียใช้เวทมนต์คาถารักษาได้ทุกอย่าง ฉันมีปัญหาค่ะแม่หมอตระกูลของข้าเป็นผู้ใช้เวทมนต์คาถากันมาตั้งแต่ช้านานเดี๋ยวฉันจะทำลายคำสาปของเธอให้เองฉันอยากจะได้ผมที่ยาวสะสวยค่ะแม่หมอไม่ใช่ผมที่สั้นๆแบบนี้ว่าแต่แม่หมอช่วยฉันได้ไหมคะข้าช่วยเจ้าได้อยู่แล้วข้าจะต้องใช้คาถาและเวทมนต์แม้แต่แม่ของเจ้าก็อาจจะจำเจ้าไม่ได้เส้นผมจงยาวออกมา จงยาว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  เอ้ยข้าชักจะเหนื่อยแล้วสิมันไม่ง่ายอย่างที่ข้าคิดเลยแฮะแต่ว่าคาถาของข้าได้ผลนะว้าวอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าผมยาวแล้วผมของฉันล่ะคะอีกประเดี๋ยวเดียวผมของเจ้าก็ยาวเองแหละอู้ป่ะรีบๆจ่ายเงินมาแล้วก็ไปได้แล้วไป อ้อสวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะในที่สุดฉันก็ได้มาสักทีฉันอยากจะเล็มปลายผมออกนิดหน่อยนะคะขอย้ำอีกทีแค่ครึ่งนิ้วนะคะอือฮึได้เลยค่ะฉันจะลงมือตัดแล้วนะคะก่อนอื่นฉันจะตัดเล็มตรงผมตากปลายออกซะก่อนก็แบบนี้แบบนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยผมของฉันสั้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยคุณนี่มันเหลือใจเด้บ่ได้เรื่องเลย ว้าววันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแน่เลย และฉันจะต้องฟังเพลงซะหน่อย ว้าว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 ไม่อยากจะเชื่อเลยฟ็อกซี่อ้าวเธอนั่นเองเหรอเพนนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันจะเอาหูฟังออกก่อนเธอก็ดูดีนะแต่ว่าผมของเธอว่าไงนะหูฟังทำผมของเธอพังแน่โอ้ยเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยฉันต้องไปแล้วล่ะโถอย่าอารมณ์เสียไปเลยนะอ้าวฮอลลี่เป็นไงบ้างเหรอเฮ้ฟ็อกซี่ฉันไม่ได้ยินเธอเลยเดี๋ยวนะฉันเอาหูฟังออกก่อนอุ้ยแป๊บนึงนะเอ้าแย่แล้วสิว้าวฮอลลี่เราจะต้องถ่ายเซลฟี่เก็บไว้เดี๋ยวนี้เลยโลกทั้งโลกจะต้องได้เห็นรูปภาพนี้ดีใจที่ได้เจอเธอนะ การเป่าผมให้แห้งมันใช้เวลานานนานนานจังฉันจะต้องเป่าด้านหลังซะหน่อย อ้าวเธออยู่ที่นี่เองเหรอที่รักว้ายผีหลอกมันไม่ใช่ทุกๆคนหรอกนะที่พร้อมจะเห็นฉากในหนังสยองขวัญในห้องน้ำของตัวเองนี่เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่า เขาคาดหวังจากฉันเยอะเกินไปหน่อยนะเพนนี่เหลือเชื่อเลยอ่ะฉันเข้าใจเธอสุดๆเลย อุ๊ยแฟนของฉันส่งข้อความมาแน่เขาน่ารักมากเลยล่ะ <laughs> ฉันจะเขียนตอบไปว่าอะไรดีนะฮอนดี้ช่วยคิดหน่อยดิฉันก็เลยบอกเขาไปว่าเพนนี่เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่า เธอกำลังพิมพ์ข้อความนี่นาเอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมาเลยนะแล้วมิตรภาพของเราล่ะเอ๊ะนึกออกแล้ว ลองพิมพ์ดูสิ การมีเพื่อนที่รับฟังนี่มันช่างดีสุดๆเลยล่ะว่าไหม สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีจ้ะฉันอยากจะเปลี่ยนลุคแบบสุดๆไปเลยค่ะมีปะฉันจะเลิกไว้ผมยาวแล้ว ได้เลยค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะตัดตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้อีกนิดตัดเพิ่มอีกนิดนึงเสร็จเรียบร้อยไม่เหลือผมยาวแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะคุณคิดว่าไงเหรอคะโอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะผมทรงใหม่คุณคนใหม่ ขอบคุณนะคะฉันชอบผมทรงนี้มากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ มีผมทรงใหม่แบบนี้เราจะมาอยู่บ้านไม่ได้หรอกใช่ปะสวัสดีครับคนสวยสบายดีไหมครับ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแฮะอุ๊ยลืมไปว่าฉันผมสั้นแล้วนี่นาสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพนนี่สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ วันนี้คุณจะทำอะไรดีคะฉันอยากจะตัดผมนะคะขอทรงผมที่มันกิ๊บเก๋แล้วก็เลิศๆหน่อยนะคะได้เลยค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปอีก1 ชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะว้าวเป็นแบบที่ฉันอยากจะได้เป๊ะเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะฉันมาแล้วเชิญนั่งได้เลยค่ะเรามาเปลี่ยนสีผมของคุณเลยดีกว่าเนาะฉันดีใจจังที่คุณมีเวลาว่างเราจะเปลี่ยนคุณให้สวยเหมือนนางฟ้าเลยล่ะค่ะเริ่มกันเลยนะคะ ฉันจะใส่น้ำยาย้อมผม แล้วก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึง แฟนเก่าของฉันส่งข้อความมาหาอ้อฉันจำเขาได้ค่ะสงสัยฉันจะต้องทำเล็บใหม่แล้วล่ะทำไมมันถึงได้นานขนาดนี้เนี่ย เรียบร้อยฉันเปลี่ยนสีผมของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Yes ขอบคุณนะคะโอ้โอฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้ จะไว้ผมยาวหรือว่าตัดผมสั้นดีนะคิดสิคิดแล้วคุณอยากจะทำอะไรกับผมอีกไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่สุดจะเฮฮาจากช่องทูม ทูมยังไงล่ะ